สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ พี เอฟ Level ไฟว์ Channel กับเกม Etheria Restart กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราเนี่ยก็จะมาพูดถึง สอง ตัวละครใหม่ที่มีการอัปเดตเข้ามาในเกมในรอบนี้นะครับผมซึ่งตู้เนี่ยก็เพิ่งเข้าเมื่อตอนเที่ยงเองนะครับผมตัวละครเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Liliam นะครับผมเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ธาตุมืด หนึ่ง ตัวนะครับกับอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่อยู่ในตู้เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นตัวละครที่เป็นเกรด เอส อาร์ นะครับที่เข้ามาใหม่ตัวละครของ Nilu นะครับสองตัวละครนี้เลยนะครับผมสองตัวละครตัวนี้จะมีความสามารถยังไงบ้างนะครับผมเรามาวิเคราะห์ skill กันแล้วก็ความสามารถกันเผื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะอยากเปิดตัวละครเหล่านี้ไปลองเล่นกันนะครับผมถ้าหากพร้อมรับชมแล้วเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Etheria Restart กันด้วยนะครับ
ยู จี Phone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน แบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทเหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม ยู จี Phone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ เอ็ม วี ไอ พี ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้ หรือปล่อยหลายจอได้ แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ สอง เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด ยู จี Phone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level ไฟว์ เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Ragnarok M Classic นะครับผมก็ขอแนะนำร้านเจน้ำการค้าเลยนะครับผมเติมง่ายเติมถูกสะดวกปลอดภัยไม่ต้องรอคิวนะครับแถมทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ในการเติมเงินเนี่ยก็ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นนะครับผมสามารถติดต่อไปได้ที่ Facebook Fanpage เจน้ำการค้านะครับลิงก์อยู่ใต้ description และอย่าลืมนะครับผมบอกว่ามาจากช่อง Level ไฟว์ Channel กันด้วยนะครับ
อันดับแรกเนี่ยเรามาพูดถึง สอง ตัวละครกันก่อนเลยละกันนะครับผมว่าเราเนี่ยถ้าหากว่าไม่เปิดตู้กาชาแบบแสงมืดเนี่ยสองตัวละครตัวนี้สามารถออกจากตู้ปกติได้ไหมนะครับแน่นอนว่านะครับผมมันออกได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าทุกตัวละครในเกมนี้เนี่ยสามารถออกจากตู้รวมได้ Liliam ก็อยู่ในนั้นนะครับส่วนตัว เอส อาร์ นะครับผมที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะในตัวของแสงมืด Nilu ก็อยู่ในนี้ด้วยเช่นกันนะครับรวมถึงตู้รวมเผื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะอยากเปิดตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวพวกนี้ในอนาคตบางคนอาจจะมาเล่นทีหลังใช่ไหมแล้วตัวละครเนี่ยมันออกจาก rate up ไปแล้วก็ยังคงอยู่นะครับผมไม่ได้หายไปไหนเนาะนี่ก็ยังอยู่ตามปกตินะครับอันนี้ก็คือเรื่องแรกที่บางคนเนี่ยก็ถามกันว่าถ้าตัวละครตัวนี้มันเข้ามาในเกมแล้วเนี่ยจะออกจากตู้อื่นนอกจาก rate up หรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูความสามารถของตัวละครตัวนี้กันก่อนละกันนะครับ Liliam นะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยถ้าหากว่าพูดถึงในแง่ของค่า status พื้นฐานของตัวละครรวมถึงตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครประเภทอะไรใช่ไหมส่วนตัวเนี่ยผมให้ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครสาย damage นะฮะซึ่งต้องบอกตามตรงว่าถึงแม้ว่าเป็นตัวละครสาย damage แต่ค่า status เนี่ยค่อนข้างที่จะทำมาค่อนข้างดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอช พี นะครับผมค่อนข้างสูงเกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับถ้าหากว่าปลดเต็มตัวของพลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมบวกข้างหลังอีกห้าร้อย ป้องกันเนี่ยเจ็ดร้อยสี่สิบก็คือไม่น้อยเลยนะครับสูงกว่าอย่างพวกตัวละครอย่างเยลิหรือว่าตัวของแมสไซอาอีก speed เนี่ยก็สูงที่สุดในบรรดาตัว damage หลายๆตัวแล้วนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกสิบห้าหลังนะครับ cri rate สามสิบเปอร์ cri damage หนึ่งร้อยห้าสิบบวกสิบสองนะครับเรื่องของค่า status พื้นฐานเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผม แต่ถึงแม้ว่าค่า status ของตัวละครตัวนี้มันจะดีมากแค่ไหนนะครับแต่ว่าถ้าเรามาพูดถึงในเรื่องของ skill เนี่ยตัวละครตัวนี้ไม่ค่อยเหมาะกับการเล่นในการฟาร์มสักเท่าไหร่อันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับเพราะว่าดีไซน์ตัวละครตัวนี้หลายๆอย่างนะครับผมทำออกมาเพื่อเน้นคอนเทนต์ arena เป็นหลักนะครับและเป็นคอนเทนต์ arena ที่เน้นค่าตัวทีม tank แล้วก็ทีม support เป็นหลักด้วยเช่นกันนะครับเรามาดู skill ทีละ skill ของเขาแล้วกันนะครับว่ามีความสามารถอะไรบ้างเนาะอันดับแรกเลยนะครับผมตัวของ skill ที่หนึ่งนะครับ skill ที่หนึ่งเนี่ยปกตินั้นจะเป็น skill ที่สร้างความเสียหายแล้วก็ heal เลือดให้กับตัวเอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่สร้างได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเราปลดถึงขั้นห้าแล้วนะครับตัวของ skill นี้เนี่ยก็จะได้ความสามารถพิเศษเพิ่มเติมนะครับผมก็คือสถานะแฟลตที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ได้รับสถานะควบคุมใดๆทั้งหมดนะครับผมรวมถึงสถานะลดเกรด turn ด้วยเช่นกันนะครับผมทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยสามารถดูแลตัวเองได้ดีมากๆเพราะว่าไม่ต้องพึ่ง buff อะไรต่างๆเลยนะครับที่จะช่วยส่งผลในเรื่องของการป้องกันสถานะผิดปกติหรือว่าการโดนลดเกรด turn นะครับ ต่อมา skill ที่สองนะครับจะเป็น skill สร้าง damage แล้วก็ทำ ซี ซี นะครับผมซึ่ง skill นี้เนี่ยจะเป็น skill ที่ฟันสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมดสองครั้งด้วยกันนะครับโดยในแต่ละครั้งเนี่ยจะสร้าง damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าเราอัพถึงขั้นที่สี่นะฮะและทุกครั้งที่ทำการสร้างความเสียหายนะครับผมทำให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเลือดศัตรูที่เสียไปเนี่ยจะเพิ่ม damage ให้กับเราอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแปลว่าตัวของความสามารถนี้เนี่ยยิ่งศัตรูมีเลือดน้อยเท่าไหร่นะครับผม skill สองเนี่ยก็จะยิ่งแรงมากขึ้นนะครับ และถ้าหากว่าศัตรูเนี่ยมีเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะทำให้ศัตรูเนี่ย stun อีกเป็นระยะเวลาหนึ่ง turn ด้วยกันนะครับผมอ่ะสับตรงนี้เนาะแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับถ้าหากว่ากำจัดศัตรูตัวนั้นได้จะทำให้ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในสนามเนี่ยโดน stun เป็นระยะเวลาหนึ่ง turn นะครับก็ถือว่าเป็น skill ที่สร้าง damage ได้ค่อนข้างแรงและแถมยังมีสถานะ stun ด้วยนะครับผมอ่ะตัวของ skill นี้เนาะ สุดท้ายเลยนะครับจะเป็น skill ที่ สาม ที่เป็น skill highlight ของตัวละครตัวนี้ ที่ทำให้ตัวละครตัวนี้สามารถเล่นได้ด้วยตัวเองได้ดีมากๆ เพราะว่าก่อนที่เขาจะทำการโจมตีนะครับผมเขาจะทำการ buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองก่อน รวมถึงการ buff เพิ่ม speed ให้กับตัวเองด้วย เป็นระยะเวลา สอง turn ด้วยกันนะครับผม แล้วประเด็นคือ skill นี้เนี่ยถ้าหากว่าเราอัพเต็ม cooldown เนี่ยน้อยมากนะครับจาก สี่ turn จะเหลือเพียงแค่ สาม turn เท่านั้นนะฮะทำให้ตัวละครตัวนี้แทบจะมี buff attack กับ speed เนี่ยเกือบจะตลอดเวลานะครับเพราะว่ารอตัวของ buff เนี่ยเพียงแค่ turn เดียวเท่านั้นเนาะส่วน skill เนี่ยก็สร้างความเสียหายค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับผมเพราะว่าสร้างความเสียหายถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูหนึ่งตัวด้วยนะครับ และถ้าหากว่าเป้าหมายเนี่ยมีเลือดมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมความเสียหายเนี่ยก็จะแรงขึ้นไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยก็จะเป็นเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มเติมนะครับที่เราเนี่ยจะสามารถโจมตีทะลุโล่ของอีกฝั่งได้นะครับและทำการบล็อกเลือดนะครับผมของเป้าหมายด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่สร้างได้นะครับคือถ้าสมมุติว่าเราตี damage เข้าไปประมาณ ห้าหมื่น ละกันนะครับผมอ่ะ อีกฝ่ายเนี่ยถ้ายังไม่ตายนะครับจะทำให้โดนบล็อกเลือดไปละ สองหมื่นห้าพัน นะครับทำให้เขาเนี่ยต่อให้เขาฮิวเลือดขึ้นมายังไงเนี่ยก็จะไม่เกินนะครับผมใน สองหมื่นห้าพัน ตรงนั้นเนาะก็คือจะถูกผนึกเลือดไปนะครับส่วนหนึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบก็คล้ายๆกับบอสตัวหนึ่งอ่ะผมก็นึกไม่ออกละว่าบอสตัวไหนนะครับที่เราเนี่ยถ้าหากว่าไม่ล้าง debuff ออกมันก็จะโดนบล็อกเลือดนะครับผมให้เราเนี่ยไม่สามารถฮิวเกินนั้นได้เนาะผมนึกไม่ออกเหมือนกันว่าเป็นบอสตัวไหนนะครับผมอ่ะส่วนถามว่า skill นี้เนี่ยแรงไหมคือค่อนข้างที่จะแรงมากนะแล้วก็ยิ่งศัตรูเนี่ยเลือดเยอะนะครับผมเยอะกว่าเปอร์เซ็นต์เลือดที่กำหนดเนี่ยก็จะยิ่งสร้างความเสียหายได้แรงมากๆซึ่งเอาไว้ปิดพวก damage อีกฝั่งได้ดีนะครับผมหรือเอาไว้ฆ่าพวกตัว support ที่ยืนถึกๆแล้วก็ฮิวแรงๆได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ แต่ข้อเสียของตัวละครตัวนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของการบิวตัวละครเนี่ยจะค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับเพราะว่า หนึ่งเลยเนี่ยตัวละครตัวนี้เป็นทั้ง damage ด้วยนะครับผมและเป็นทั้งตัวที่เราเนี่ยมี skill ต่างๆที่ดูแลตัวเองได้แต่ถ้าหากว่าเราจะบิวตัวละครตัวนี้ไปทางสาย damage แน่นอนว่าตัวเราเนี่ยจะค่อนข้างบางอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าเราเนี่ยจะบิวตัวละครตัวนี้ไปทาง way ถึกผสม damage นะครับบางทีเนี่ยมันก็อาจจะถึกไม่พอแล้วก็ damage อาจจะไม่พอด้วยนะครับแต่ถ้าไปถึกจ๋าเลยเนี่ย damage เราก็อาจจะน้อยหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นการบิวตัวละครเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับผมอ่ะตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องลองตัดสินใจแล้วก็ลองบิวดูละกันนะครับผมว่าบิวประมาณไหนพอที่จะฆ่าศัตรูได้แล้วก็พอที่จะยืนด้วยตัวเองได้นะครับผมเพราะว่าถ้า damage จัดเกินไปโดนอีกฝ่ายตีทีเดียวก็คือตายเนี่ยก็ไม่ได้เล่นนะครับผมแต่ถ้าหากว่าถึกเกินไปนะฮะแล้วก็ damage ปิดไม่ได้เนี่ยก็จะลำบากด้วยเช่นกันนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะ ส่วนในเรื่องของการอัพศักยภาพแต่ละอย่างถามว่าตัวละครตัวนี้ต้องอัพศักยภาพเยอะไหมเอาจริงนะมี skill ที่ fix ว่าจะต้องอัพเต็มเนี่ยอย่างน้อยถึงสอง skill ด้วยกันนะครับก็คือ หนึ่ง skill แรกนะครับบังคับอัพเต็มเพื่อที่จะเอาความสามารถที่ต้านทานสถานะผิดปกติทั้งหมดนะครับผมให้กับตัวละครของเรานะครับไม่งั้นเนี่ยคือเราก็จะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ไม่มีการ ซี ซี นะครับผมก็ไม่ต่างกับ damage ทั่วไปที่มีอยู่ณปัจจุบันเนาะถ้าอัพเต็มก็ได้พวก Attack เปอร์เซ็นต์เพิ่มเติมด้วยนะครับ skill แรกเนี่ยยังไงก็ต้องอัพให้เต็มนะครับ ถัดมานะครับ skill ที่สามนะครับ skill ที่สามเองเนี่ยก็บังคับอัพเต็มด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่า skill สามนะครับที่ต้องอัพเลยก็คือหนึ่งมี passive เพิ่ม speed ถึงสิบห้าหน่วยอยู่ตรงบริเวณสองอันนี้นะครับผมและมี Level5 เนี่ยทำให้ cooldown ของ skill สามลดลงด้วยซึ่งแน่นอนว่า skill ที่สามของเราเนี่ยเป็น key หลักในการสังหารอีกฝ่ายนะครับผมเหมือนทำให้เราเนี่ยสามารถวน cooldown ได้เร็วนะครับผมแล้วก็จัดการอีกฝ่ายได้เร็วมันก็จะยิ่งดีนะครับผมส่วนทางผ่านเนี่ยก็จะมีการเพิ่มตัวคูณ damage แล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับผมจาก Max เอช พี ของอีกฝ่ายที่มากกว่านะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนาะมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถตีแรงได้ส่วน skill สองเนี่ยถามว่าจำเป็นต้องอัพไหมนะครับเอาจริงๆเนี่ยคือจะอัพก็ได้หรือไม่อัพก็ได้นะครับผมแต่ถ้าหากว่าอัพถึงขั้นห้าเนี่ยมันก็จะทำให้ damage เนี่ยแรงขึ้นตามเปอร์เซ็นต์เลือดของศัตรูที่เสียไปนะครับผมอ่ะสำหรับตัวของ skill ที่สองเนาะอันนี้เนี่ยก็ถือว่ากินเยลลี่ค่อนข้างที่จะเยอะขั้นต่ำสิบก้อนนะครับผมเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ปั้นก็ยากนะครับแล้วก็ของก็ค่อนข้างเปลืองจะค่อนข้างผิดกับพวกตัวละครอย่างแมสไซอาหรือว่าเยลินะครับผมแต่เยลิก็กินเปลืองเหมือนกันนะถ้าจะให้พูดตามตรงนะครับเป็นตัวละครที่ดีแต่ว่าไม่เหมาะกับการเล่นคอนเทนต์ฟาร์มจะไปเหมาะกับการเล่นคอนเทนต์ arena ซะมากกว่าเนาะ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูตัวละครอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของ Nilu นะครับผมตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ถ้าจะให้พูดเปรียบเทียบเนี่ยก็เหมือนอ่าลิลลี่เวอร์ชั่นที่แบบว่า drop ลงมาประมาณหนึ่งนะฮะเท่าที่ผมลองดูในเรื่องของ skill ต่างๆแล้วนะครับตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เป็นทั้ง debuff อีกฝ่ายและเป็นตัวละครที่อวย damage เป้าหลักของเรานะครับผมค่อนข้างที่จะดีมากๆด้วยเช่นกันนะครับจาก skill อะไรบ้างเนาะ skill แรกของนีนุกนะครับตีโจมตีปกติใส่ศัตรูหนึ่งตัวแล้วก็จะมีโอกาสมอบ skill เปราะบางให้กับเป้าหมายเป็นระยะเวลาสอง turn ด้วยกันนะครับถ้าหากว่าไม่ได้อัพ skill หนึ่งจนเต็มเนี่ย skill เปราะบางจะอยู่เพียงแค่ turn เดียวนะครับผมเปราะบางก็คือสถานะที่เป็นรูปเลือดนะครับที่แบบว่าจะมีอยู่ในตัวของเดียนา อยู่ในตัวของดิตติ้งอะไรพวกนี้แหละนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage เพิ่มขึ้นนะฮะเป็นตัว debuff แล้วก็เป็นตัว boost damage ให้กับตัวหลักเรานะครับผมกับ skill ที่สองเนี่ยเป็น skill ที่อวยตัวละคร damage หลักของเรามากๆเลยนะครับเพราะว่า skill นี้จะทำการสร้างความเสียหายแก่เป้าหมายเดี่ยวนะครับจำนวนสี่ครั้งด้วยกันนะฮะในแต่ละครั้งจะสร้าง damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และทำการ heal ให้กับตัวละครที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือ heal ให้กับตัวละครที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับและยังเพิ่มเกจ turn ให้กับตัวละครเหล่านั้นเพิ่มเติมด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะเป็นตัวที่ดึงเกจ turn ให้กับตัว damage หลักของทีมเรานะครับ cooldown ก็จะเป็นทั้งหมด สาม turn ด้วยกันเนาะแต่อาจจะไม่ได้ดึงหนักมากเหมือนตัวของลิลลี่นะครับเพราะว่ามันจะต้องพึ่งจาก skill สองอย่างเดียวเท่านั้นนะครับมันก็เลยกลายเป็นลิลลี่เวอร์ชันที่แบบว่า drop ลงมาประมาณหนึ่งนะครับอ่ะส่วนในเรื่องของการ boost ความสามารถเนี่ยถ้าหากว่าอัพ skill เต็มก็ cooldown ก็จะลดลงไปอีกนะครับผมถ้าหากว่าอัพ skill สี่เพิ่มเนี่ยก็จะทำให้การ heal ที่เพิ่มขึ้นนะครับผมอ่ะโอเคนะครับแล้วก็ในเรื่องของการดึงเกจ turn ที่เพิ่มขึ้นก็ต้องอัพถึงขั้นสามนะครับ ส่วน skill สุดท้าย skill ที่สามนะครับจะเป็น skill debuff นะครับผมใส่เป้าหมายและทำการเพิ่ม speed ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดนะครับซึ่งโอกาสติด debuff เปราะบางเนี่ยสูงมากนะครับแทบจะทำ เอ ซี ซี ไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับผมเพราะว่าโอกาสติดเริ่มต้นก็อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเราทำ เอ ซี ซี ประมาณสักนิดหน่อยเนี่ยก็คือไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ตัวของโอกาสติดเนี่ยก็จะเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับผมถามว่าความเสียหายแรงไหมนะครับถ้าหากว่าไม่ได้บิวมาทำ damage เนี่ยก็ไม่ต้องทำแรงก็ได้นะครับพร้อมทั้งมีในเรื่องของการเพิ่ม speed ให้กับทีมเราด้วยนะครับเป็นหนึ่งในตัวที่ debuff แล้วก็ ซี ซี ที่ค่อนข้างดีพอสมควรเหมือนกันนะครับแถมถ้าหากว่าอัพ skill ครบขั้นห้าแล้วเนี่ยตัวของ cooldown skill ก็จะเหลือเพียงแค่สาม turn เท่านั้นนะครับผมอันนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีแล้วก็ปั้นง่ายนะครับผมเป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ ที่เอามาช่วย buff แล้วก็ boost speed ให้กับทีมเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเหมือนกันนะครับผมอ่ะแต่ก็ถึงแม้จะเป็นตัวละครที่แบบว่าดีนะครับแต่อาจจะก็ไม่ได้ดีที่สุดขนาดนั้นเนาะเพราะถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับตัว debuff อย่างตัวของ Cross นะครับผมมัน debuff เยอะกว่าไม่ว่าจะมีทั้ง hacking ไม่ว่าจะมีทั้งลดเกราะนะครับผมหรือตัวของเดน่าก็เช่นกันนะครับมีทั้งเปราะบางนะครับผมมีทั้งอ่าความสามารถที่โดน damage เพิ่มเติมหรืออะไรพวกนี้มันค่อนข้างที่จะเยอะกว่ามากๆเลยนะครับตัวละครตัวนี้ถ้าหากว่าเราเนี่ยจะใส่ไปในทีมใดทีมหนึ่งจริงๆนะครับทีมนั้นเนี่ยอาจจะไม่มีตัว boost speed ให้กับทีมของเราหรืออาจจะไม่มีตัวที่แบบว่าทำ damage เปราะบางให้กับตัวละครของเราแล้วก็ไม่มีตัว sup ดีๆที่ boost ให้กับทีมเรานะครับผมถึงจะเล่นได้ดีแต่เอาจริงๆแอบใช้งานยากมากนะครับอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ต่อให้ได้มาก็ไม่ค่อยเหมาะที่จะปั้นขนาดนั้นนะครับส่วนในเรื่องของศักยภาพนะครับ skill หนึ่งอัพมีเพิ่ม speed นะครับผมในตรงนี้เนาะทั้งหมด สิบสอง แต้มนะครับ skill ที่สองนะครับผมเป็นเพิ่มเกราะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ skill ที่สามก็เพิ่ม เอ ซี ซี นะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะตรงนี้เลยนะครับผมทั้งหมดนะฮะ หลักๆทั้งสองตัวละครตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถามว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นตัวละครที่น่าเปิดไหมสำหรับใครที่ไม่ได้เล่นสาย arena จ๋าๆอยู่แล้วโดยเฉพาะผมนะครับผมเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยเหมาะกับการเปิดสักเท่าไหร่ถ้าเรารักในการเล่นคอนเทนต์ พี วี อี ซะมากกว่านะครับผมอ่ะแต่ถ้าใครเล่นในตัวของ arena เนี่ยถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจที่จะเปิดมาเล่นมากๆนะครับจากความสามารถหลากหลายที่สามารถเล่นจัดการศัตรูได้ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็มีความสามารถในการดูแลตัวเองได้ค่อนข้างสูงนะครับผมจากตัวละครตัวนี้นะ Liliam นะครับผมส่วนตัว Nilu เนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมหลักๆเนี่ยก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้าถามว่าส่วนตัวผมเปิดไหมก็คงจะไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวผมก็คงจะดองการันตีเอาไว้ที่แบบว่าเปิดเยลี่ไม่ออกนะครับเลยยี่สิบเก้าครั้งเนี่ยไปเปิดตัวละครตัวถัดไปดีกว่านะครับผมถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Etheria Restart กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน